เรามาดู มาดูจุดความร้อนนะครับ วิเคราะห์จุดความร้อนที่เกิดขึ้นจาก NASA Firm นะครับ ถ้าเราดูความร้อน เจ็ด วัน จุดความร้อนที่เกิดขึ้นภายใน เจ็ด วันของของกลุ่มเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะครับ เราดูเป็นแบบ simple เนี่ยมันจะได้แดงหมด แต่ถ้าเราดูเป็น time base คือให้มันแยกเวลาให้เรา เราจะเห็นแบบนี้ time base แล้วเป็นวันนะ ถ้าเป็นชั่วโมงเนี่ยมันมันมันน้อยไป มันจะขาวหมด มันจะไปเวลามันนาน ถ้าตัดมาเป็นวันมันจะเห็นความแตกต่างตรงนี้ดีกว่านะครับอ่าทีนี้เรามาวิเคราะห์อย่างนี้ ตรงนี้ตรงสีขาวๆเนี่ยคือจุดที่มันเริ่มก่อนสีขาวนี่ก็คือเนี่ยเนี่ย มากกว่า ห้า วันนะครับ ประมาณมากกว่า ห้า วัน สีขาวเนี่ยก็คือวันที่ สิบห้า นะครับ สีขาวเนี่ยวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า เวลา สิบสามห้าหก นะครับ สิบห้า เราเราดูตัวนี้เหมือนขาวแต่จริงๆแล้วมันก็คือสีไข่ๆหน่อย ไม่เป็นไร เราดูวันที่เป็นหลัก วันที่ สิบห้า นะครับ เวลาบ่ายโมง ขยับมาสีเดียวกันตรงนี้นะครับ สีเดียวกันนี้ก็คือวันที่ สิบหก บ่ายสองโมงนะครับ สิบหก บ่ายสองโมงนี่ สิบหก บ่ายโมงบ่ายสองโมงมาแล้วแต่ดาวเทียมนะ อันนี้คือ Suomi เอ็น พี พี สรุปก็คือ สิบห้า กับ สิบหก เรื่องดาวเทียมเดี๋ยวว่างทีหลัง มันอาจจะมีได้ สอง ดวง สาม ดวงแล้วแต่นะครับ อย่างเงี้ย เป็น Suomi เป็น โนอา บางที โนอาไม่มี แต่ไอ้ไอ้ฝั่งนี้เป็น Aqua เนี่ย Aqua คือดวงดวงใหญ่เลยนะครับ Aqua ก็คือไฟใหญ่ๆเลย นี่ไฟยังใหญ่ๆเลยตัวไหน Aqua เนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ อ่า Aqua จริงๆตัวนี้ ก็คือเป็นไฟใหญ่กว่า หนึ่งกิโลละ สิบห้า สิบหก นะครับ แล้วก็มาเป็น สิบหก นี่ Aqua เลยนะครับ สิบหก อยู่นะครับ สิบหก ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ สิบหก นะครับ แล้วสีส้มๆนี้ล่ะ สิบเจ็ด อ่า สิบห้า สิบหก แล้วก็มา สิบเจ็ด ตรงนี้วันที่เท่าไหร่ สิบแปด และตัวนี้ เอาเป็น Terra เลย เป็น Terra ก็คือเป็นไฟใหญ่ๆเลยนะครับ วันที่ สิบแปด ฉะนั้นจะเห็นจะเห็นว่าไฟมาเริ่มตรงนี้นะครับ สีขาวสีเหลืองแล้วก็ลามไปสีส้มลามกระจายเลยทีนี้ แล้วก็กลายเป็นไฟใหญ่ก็คือดวงนี้ ดวงนี้ก็คือ Aqua วันที่ สิบหก แล้วก็มาวันที่ สิบแปด เนี่ยไฟใหญ่มากก็เป็น Terra อีกเหมือนกัน เป็น Terra ก็คือไฟ หนึ่งกิโลอ่ะ เพราะนั้นไฟดวงนี้กับดวงนี้เป็นไฟ หนึ่งกิโล อันนี้คือคือการกระจายตัวของไฟ ถ้าเราดูอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูอย่างนี้ผมผมปิดตรงนี้ก่อน เพราะนั้นอันเนี้ยเรารู้แล้วว่ามันมันเกิดตรงนี้แล้วก็ลาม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 ออกมาเรื่อยๆนะครับลามออกไปเรื่อยๆแล้วมาพุ่งมาทางนี้ ถามว่าตรงนี้ไหม้ไหมตรงนี้ก็คงไหม้แต่ดาวเทียมมันก็ก็มันมันเป็นจุดนะมันเห็นเป็นจุดเพราะฉะนั้นพอไฟใหญ่ปุ๊บความ ความเร็วมันก็จะเร็วมากขึ้น อันนี้เราเห็นแล้วไฟที่เกิดจากตรงนี้เกิดจากตรงนี้แล้วก็ลาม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 ไป ทีนี้มันกินพื้นที่แค่ไหนตั้งแต่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่วันลองมาวัดดูนะครับลองวัดดู พื้นที่พื้นที่ที่ไฟไหม้เราเอาตรงอย่างนี้เลยนะครับเอาอย่างนี้ก็ได้เอาเดี๋ยวจะจะเยอะเกินไปอย่างนี้ก็ได้นะครับโดยประมาณนะครับอย่างนี้อันนี้ก็ถือว่ามาทางนี้ อันนี้ก็อ้อมมาทางนี้เลย นะครับตัวนี้อาจจะตัดเข้าไปนิดนึงนะครับ อ่ะเอาอย่างนี้เลย ห้าจุดสองเก้า ตารางกิโลเมตรนะครับ เนี่ย ห้าจุดสองเก้า ตารางกิโลเมตร ห้าจุดสองเก้า ตารางกิโลเมตรคิดเป็นพื้นที่กี่ไร่คูณด้วยหกร้อยยี่สิบห้า ห้าจุดสองเก้า ห้าจุดสองเก้า คูณหกร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ สามพันสามร้อย สามพันสามร้อย ตีซะ สามพันห้าร้อย นะตีซะ สามพันห้าร้อย พื้นที่ที่ไฟไหม้สามวัน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่วัน สามพันห้าร้อย เอาพื้นที่ที่ที่อันอื่นๆที่เรา ที่เรายังไม่รู้อีกเนี่ยที่เราที่เราไม่ได้วาดเราไม่รู้มันลามไปถึงไหนแล้วมันไฟใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องไปไวใช่ไหมครับต้องมาอย่างนี้เนี่ย แล้วไฟเนี่ยมันเกิดเมื่อตอนบ่ายๆตอนนี้มันก็ลามอยู่ การดับไม่ใช่ดับง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นมันตีซะสี่วันวันละพันไร่เอา วันแรกๆอาจจะน้อยแต่วันต่อๆมาเนี่ยเยอะขึ้นแน่นอนสี่วัน นะครับก็คือวันละพันไร่ประมาณ สี่พัน ไร่ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นไฟแค่จุดเดียว ไฟแค่จุดเดียวแล้วก็สี่วันนะครับ มีมีโมดิสนี่คือหนึ่งกิโลนี่คือหนึ่งกิโลนะครับเพราะนั้นอันนี้คือเราวิเคราะห์จากจุดความร้อนนะครับ โดยใช้ดาวเทียมมองแล้วเราก็มองแค่ตรงนี้เท่านั้นเราไม่ได้มองจุดอื่น จุดเดียวไฟไหม้สี่วัน หมดไป สี่พัน ไร่นะครับ เอาเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ